โอเคนะครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม ไม่ได้อัดคลิปนานนะครับผมวันนี้ก็มีเวลา มาทำคลิป มีประโยชน์แล้วก็มีสาระนิดหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับเกม PUBG Mobile นะครับผม ทุกคนเคยสังเกตไอ้ตรงเหรียญมุมขวาบนนี่ไหมครับไอ้ตรงเป็นเหรียญเนี่ย ที่มันเอาใช้เอาไว้แลกเนี่ยครับผม ทุกคนเคยสงสัยไหมครับว่าหามาจากไหนแล้วก็ ทำยังไงให้ได้มา โดยวิธีง่ายๆนะครับผม ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาสอนนะครับ ซึ่งของผมตอนนี้ก็ใช้แลก เคยใช้แลกปืนไอ้สกาทองนี่ไปนะครับ ตอนนี้ก็เหลือ600กว่านะ601อันนะฮะ ซึ่งวิธีนะครับที่เราจะหามาก็คือให้ทุกคนเข้าไปที่คลังของเรานะครับ แล้วก็ให้สังเกตไอ้พวกที่เนี่ยไอ้ที่เป็นเสื้อพวกนี้นะครับ ที่มันมี2อัน เนี่ยครับผมที่มี2อันที่มันซ้ำกันเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อ เป็นหมวกแต่หมวกอย่างเงี้ยนะครับ ที่มันซ้ำกันนี่นะครับ หน้ากากนี่ไม่น่าจะซ้ำ ไม่มีซ้ำนะครับ ที่เป็นเสื้อเป็นหมวกเป็นกางเกงเป็นรองเท้าอะไรพวกนี้นะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ ให้ทุกคนนะครับผมกดเข้าไปที่มันซ้ำนะที่มันมี2อันขึ้นไปนะครับ แล้วก็ให้สังเกตคำว่าแยกนะครับ ปุ๊บพอเราแยกเห็นไหมครับ ถ้าเป็นสีฟ้านี่นะครับใครเชิญมาดีกว่าถ้าเป็นสีฟ้านี่จะได้10อันนะครับ มัน จำนวนที่เราจะได้ก็คืออยู่ที่สีของมันอีกทีนะครับ เดี๋ยวสีเขียวเราจะได้เท่าไหร่เดี๋ยวผมลองแยกให้ดูนะ สีเขียวได้5อันนะครับโอ้ยยังไม่ไปเล่นเชิญมา สีเขียวได้5อันนะครับผม แล้วก็ อันนี้มันสีฟ้าเราเอาไปเลยนี่ ซึ่งจำนวนมันก็อยู่ที่สีนะ แต่ผมจำไม่ได้ว่า เดี๋ยวนะครับ ผมจำไม่ได้ว่า ชัดสีชมพูขึ้นมา ผมจำไม่ได้ว่าแต่ละสีมันเท่าไหร่ สีม่วงเท่าไหร่อะไรเงี้ย ผมจำไม่ได้ว่าผม แยกนานนะครับ ก็ให้ทุกคนนะครับ คนที่ไม่รู้นะครับ คนที่รู้ก็ สามารถกดข้ามคลิปนี้ไปได้นะ นี่ผมมาบอกคนที่ไม่รู้เป็นประโยชน์สำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต้นเล่นนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ก็เห็นไหมที่ผมแลกไปเมื่อกี้ ก็เพิ่มมันเป็นอย่างเงี้ยครับ616 616 จาก 601 นะครับ ก็ให้ทุกคนไปแยกออกมานะครับ ดีกว่าเก็บไว้ไม่มีประโยชน์นะครับ ซ้ำๆกันอย่างนั้นนะครับผม โอเคนะครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวว่างๆก็จะอัดคลิปเล่นลงนะครับ เล่นกากๆลงนะฮะ ก็ไปแล้วนะครับผม บ๊ายบายครับ